สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องปองไปสวัสดีกันสุขทุกคนพี่น้อง ทักทายนะคะทักทาย FC ทักทายพี่น้องทั่วโลกทักทายพี่น้องสปปลาวด้วยนะคะเพื่อนบ้านของเฮาเนาะสบายดีเด้อสบายดีนะคะทางสปปลาวนะคะคิดฮอดคิดถึงสุขสุขคน ญี่ปุ่นมาพอ น้ำมื้อเช้ามื้อนี้พี่น้อง แปดโมงกว่าๆเนาะ ว่าสิพากันไปป่าตองพี่น้องไปป่าตองคือเก่าละมื้อนี้ก็ได้ พ่อใหญ่เรา เราชินเราติดทางนั้นพี่น้องพ่อใหญ่เตอร์น่ะ อยู่นี่กับมันไปยากมายาก โอ้ย มื้อนี้อากาศพี่น้องเอ้ยร้อนแห้งละเด้อมื้อนี้มื้อนี้ร้อนเหมาะสำหรับในการที่จะเล่นลงเล่นน้ำ ลงเล่นน้ำหน้าหาดพี่น้องแต่ว่ายายบนบ่สะดวก บ่สะดวกพี่น้องหลายคนก็อยากให้ยายบนพาไปเที่ยว ไปไปไปทายชายทะเลน่ะแม่พี่น้อง แต่ว่า เฮาอยู่กะตะอยู่กะล้นนี่เฮาบ่สะดวกเพราะว่า พ่อใหญ่เราเราย่างบ่ไหว มันขึ้นเขาขึ้นหยังนั่นขึ้นเนินขึ้นหยังแล้วมัน รถก็บ่มีรถก็บ่ค่อยมีนั่งเบิ่งสิก็น้ำใสใสพุ่น น้ำเป็นคลื่นเป็นคลื่นมางามคือหยังนี่พี่น้องนั่งเบิ่งอยู่นี่ก็เห็นเห็นเกาะกลางอัน เกาะกลางทะเลเกาะกลางอันนั่นอยู่นี่ อยู่ใกล้ๆนี่แหละลงเนินไปนี่ก็แม่นโลดอืม ลงเนินไปนี่ก็แม่นโลดนี่หน้าหาดก็ล้น หน้าหาดก็สิมีอันร้าน ร้านไอ้นางดื่มนางหยังแต่ว่าเขาบ่ขายเบียร์ก็พ่อใหญ่แล้วสิบ่อยากไป เขาบ่ขายเบียร์เขาขายแต่พวกเครื่องดื่มอันพวกน้ำอัดลมพวกน้ำปั่นพวกอิหยังสินะ คืนพาไปเด้พี่น้อง เมื่อคืนนี่บ่ขึ้นไปดินเนอร์ข้างบน ถ้ามันไปหน้าหาด ให้รถโรงแรมไปส่งขากลับก็ขี่แท็กซี่ขึ้นมา ขากลับขี่แท็กซี่ขึ้นมา เมื่อวานนี่ว่าสิไปช่วงช่วงกลางวันก็เลยบ่ไปเพราะว่า เมื่อคืนวานพากันมาดึก มาดึกแล้วก็เลยนอนตื่นสายเนาะ กินเบรกฟาสต์ลงมาแล้วก็เลยพากันพักผ่อนแล้วก็ อัน ฝึกเกมฝึกสมองแล้วของเราล่ะเมื่อยแล้วก็นอน ยายบลก็เลยได้พัก ได้พักน้ำเล่า ก็ กินยากินกินกินยาคือเขากินยาแก้อันอันที่ว่าแก้แพ้แก้แพ้วัคซีนน่ะพี่น้อง ยายบลก็ง่วงนอนในแต่ละมื้อก็ง่วงนอนแต่ว่าเฮาก็ต้องฝืนพาเราไปนะ กินยาแก้แพ้ยาพาราแก้ไข้นี่แหละ ก็หัวก็ฉีดมาได้บ่กี่มื้อนี่เนาะอาทิตย์นึง มันกำลังสิเริ่มกุมแล้วบางบางสองสามมื้อที่ยายบลขี่รถมาแห่งหนาวแพ้แพ้ไอ้นั่นนะผลของข้างเคียงของยาวัคซีนนะ แต่เฮาก็อดเอาก็ เพื่อนๆกับหมอก็บอกมาเนาะว่าคันฉีดยาแล้วก็ให้กินยา พาราแก้แพ้เอาอย่าให้กินยาอย่างอื่นจังกินพารากินมื้อละ เช้าเที่ยงบางบางมื้อตอนเที่ยงมันมันหนาวแห้งสิก็กิน สองเม็ด ยามแลงอีกสองเม็ดมื้อบางมื้อหกเม็ดอะพี่น้องแต่ยาพารา ไปจังไรมื้อนี้ว่าติเดี๋ยวจังค่อยนั้นอัน บางคนก็ว่าเนาะ บางคนก็ว่ายายเวลาไปเที่ยวก็ถ่ายมาให้เบิ่งนำแหน่ซั่น ยายบลไปกับพ่อใหญ่นี่บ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 ่แม่นว่าไปเที่ยวสถานที่หรูหราดอกพี่น้อง อืม บ่ได้ไปสถานที่หรูหราไปในซอยไปในไปนำร้าน ที่หมู่เราเคยอยู่ ส่วนมากก็สิเป็นหมู่ หมู่ที่เรามาได้เมียหรือว่าเขาเจ้ามามาอยู่นี่โดนจังซี่นะอันทั้งไอ้เพื่อนเราทั้งออสเตรียทั้งเยอรมันก็ได้เนาะ เพิ่นก็บ่ได้อยู่แบบหรูหราอีหยังดอกมันก็สินัดกันมานั่งอยู่ร้านร้านชำหรือว่าร้านร้านขายเหล้าขายเบียร์น้อยๆจังซี้มีโต๊ะแค่ อ่าโต๊ะม้าหินอ่อน แค่โต๊ะสองโต๊ะจังซี้เขาเจ้าก็นั่งสี่ห้าคนก็คุยกันจังซี้ เอาดื่มเบียร์ สั่งเบียร์สั่งหยังมาดื่มมากินคุยกันจังซี้นะพี่น้อง ก็เลยมันบ่แม่นว่าสถานที่ที่ว่าหรูหราพอสิถ่ายให้เบิ่งงามๆมันบ่มี หั่นล่ะ จังเข้าไปในซอยป่าตองไปไปไปป่าตองเข้าไปในซอยที่เราพาไปหาหมู่นี่ก็เป็นธรรมดาธรรมดาพี่น้อง เป็นร้านธรรมดา ก็มีอาหารสั่งกินมี ข้าวผัดกะเพรามีส้มตำมื้อนั้นยายบลก็ไปกินส้มตำมา ส้มตำกับต้มหน่อไม้ คนบ้านๆเฮาเนาะพวกป่าเขาเฮ็ดสู่กิน สั่งให้เขาเฮ็ดให้เฮ็ดสู่กิน เดี๋ยวย้ายไปอยู่ป่าตองย้ายลงไปอยู่ป่าตองก็สิ เฮ็ดกินเองอยากหยังก็สิซื้อมาเฮ็ดกินเองเพราะว่าแมคโครมันก็บ่ไกลขี่วินไปก็ได้หรือไปกับหมู่ก็ได้ไปซื้อมาเฮ็ดกินกันจังซี้พ่อใหญ่เลาก็เฮ็ดกับข้าวกินเองพี่น้อง เลาเฮ็ดซุปเฮ็ดอิหยังสิยามมื้อเช้าสิก็ต้มน้ำชงกาแฟกาแฟ ต้มไข่ เฮ็ดไข่ดงไข่ดาวกินจังซี้นะกับขนมปงขนมปังเลาก็บ่ยากตามที่เคยที่อยู่อยู่นำเลามานะก็บ่ยาก แต่ว่ามาอยู่โรงแรมนี่คือคือเฮาเฮ็ดอาหารบ่ได้เฮาบ่มีหยังอุปกรณ์อิหยังเฮาก็บ่มีเฮาก็ต้องกินของโรงแรมน่ะพี่น้องคันมื้อใดบ่อยากก็พากันไปกินข้างนอก สองอาทิตย์เนาะที่ยี่สิบสี่จังสิได้เช็คเอาท์เบิ่งแหน่ เออเราก็คิดฮอดหมู่คิดฮอดป่าตองสิตายนี่สิไปแล้วมื้อนี้ก็ไปอืมเมื่อวานบ่ได้ไปมื้อนี้ก็สิไปพี่น้อง ยามแลงก็กลับมาก็ บางมื้อก็บ่อยากมา นั่งคุยกันเพลินมื้อนั้นก็โจนดึก มาฮอดแล้วก็บ่อยากลุกบัดนี้ มื้อเช้านี้ ลูกสาวส่ง ส่งวิดีโอเขาถ่ายเขาถ่ายอิจิมาให้เบิ่ง เขาถามว่าคือฮอด แม่บ่อิจิว่าซั่นเล่นไปเล่นมาก็ไปตบเขาอิจิกัน <laughs> น้องแจ็คกี้ หลายๆคนขึ้นฮอดอีจิอย่าลืมอีจิเด้อยายอย่าลืมอีจิเด้อเยยโอ้ยบ่ลืมดอกขึ้นฮอดอีจิกับคัลเลอร์ คัลเลอร์เฮงอ่อนคือหยังคันบ่เห็นเฮา โดนๆนี่เน่าสิ เฟีย นอนนำนอนมันดมน้ำหนาน้ำคอเฮาก็นอนข้างๆคิดฮอดตัว คัลเลอร์แต่ว่าอีจีเขา เวลาเขากินอาหารเสร็จแล้วเขาก็สิมา ฮ้องเอิ้นแม่แม่เขาบอกเออนอนนอนนอนก็ขึ้นไปนอนทั้งโต๊ะข้างเตียงนอนที่บน นอนอิ่มแล้วก็หนีไปหานอนบนอื่นอีจีก็จะเป็นแมว บ่ใครจู้จี้วุ่นวายกับผู้ใด แต่คันเลิกคันมีผู้ใดเล่นนำเขาดีเขาก็เล่นเฟียปีนท้องเป็นหายไปละ มี FC ถามมาเนาะว่าย้ายไปไปยื่นดอกไปยื่นขอแล้วไปวีซ่า ยังบ่ทันได้ไปเด้อพี่น้องยังบ่ทันได้ไป แต่ว่าพ่อใหญ่ปรึกษากับหมู่ไว้แล้วบอกกันไว้แล้ว เพราะว่าคันไปเนาะเพราะคันไปจากนี่แม่นบ่ ถ้ามันได้เดินทางเข้ากรุงเทพ มันไปบ่ทันได้พี่น้องเพราะว่าเขายังไม่ออกไปค้างคืนบนอื่นภายในสิบสี่มื้อเนี่ยสองอาทิตย์เนี่ยสิไปค้างคืนบนอื่นบ่ได้นะคะต้องกลับมานอนอยู่นี่ เขาก็เลยบ่สะดวกที่สิไป เฮ็ดอีหยังได้พี่น้องไปค้างคืนทางอื่นบ่ได้ดึกปานใดเขาก็ต้องกลับมานอน บัดนี้เราก็เลยว่าเหลือออกจากนี้เดี๋ยวเขาจึงค่อยไป เดินเรื่องถ้ามันได้เข้ากรุงเทพข้ามกรุงเทพอิหยังมันสิบ่ได้มีปัญหาอิหยัง บางคนก็ถามมาว่ายายพ่อใหญ่ อายุโดนปานใด พ่อใหญ่มาได้สิบมาได้หกอาทิตย์พี่น้องมาได้หกอาทิตย์แต่ว่ามาอยู่นี่ อ่าสองอาทิตย์เจ้าก็สิลงไป อยู่ป่าตองสี่อาทิตย์น่ะก็คือเฮาสิได้เฮ็ดอีหยังได้สะดวกแน่ อืมไปไปป่าตองสองเอ้ยไปป่าตองอ่าสี่อาทิตย์อยู่นี่สองอาทิตย์เป็นหกอาทิตย์พี่น้องพ่อใหญ่ กะ แล้วก็ว่าอ่าถ้าเฮ็ดได้เธอต้องไปกับฉันอีหลีนะเออก็ไปแต่ว่ายายบุญก็บ่ได้บ่ได้หวังอิหยังดอกคันไปได้ก็ไป ก็บอกให้เราฟังแล้วว่าเออถ้าถ้าถ้าอยู่ อ่าเดินวีซ่าของฉันน่ะมันได้มันผ่าน โอเคฉันก็สิไปนำแต่ว่าคันมันบ่ได้ มันบ่ผ่านฉันก็สิไปรอบหลังโอเคบ่ เราบอกโอเค ถ้าถ้ามันมันบ่ผ่านแม่นบ่พี่น้อง ถ้ามันบ่ผ่านมันเร็วเกินไปมันใช้เวลาหน่อยโพดมันบ่ผ่านหรือว่าอีหยังก็แล้วแต่มันออกบ่ทันเนาะ ยายบลก็สิเรากลับไปประเทศเรายายบลก็สิกลับไปบ้านซะก่อนเรามารอบหน้าเราก็ยังมาเจอกันอีกจังซี่นะพี่น้องจังค่อยปรึกษากันอีกจังซี่นะบัดนี้เมื่อวานนี่ก็เลยคุยกับกับเล่า คักๆแล้วล่ะว่า อ่าเป็นจังไดเป็นหยังอ่าเป็นหยังอยู่ก็อยากให้ฉันไปอยู่นำ เป็นหยังอยู่ก็อยากให้ฉันไปอยู่นำลูกเต้าลูกอยู่สามคนเนี่ยเขาบ่เขาบ่มีคนใดอยู่นำอยู่เลยตี เราก็เลยว่าฉันบ่มีผู้ใดอยู่นำฉันบ่อยากกลับบ้าน ฉันมาอยู่นี่ฉันอยู่กับอยู่ฉัน happy ฉันบ่อยากกลับบ้าน ว่าเป็นหยังบ่อยากกลับบ้านอยู่บ่คือฮอดลูกคือฮอดบ้านอยู่ติแล้วว่า no ฉันบ่คืนฮอดเพราะว่าฉันกลับไปฉันก็อยู่ผู้เดียว ที่บ่นว่าเป็นหยังลูกสามคนหลานก็หลายเป็นหยังคือบ่ เป็นหยังเขาคือบ่ได้อยู่นำอยู่เขาก็ไปมีครอบครัวของเขาอืมสามคนเขาก็ไปมีครอบครัวของเขาเขาก็ไปอยู่กับลูกกับผัวเขากับลูกกับเมียเขาลูกสาวสองคนลูกชายคนหนึ่งคนนี้คนนี้ ลูกชายคนหนึ่งลูกชายเราก็เฒ่าแล้วเด้เออลูกชายเราผู้ใหญ่เฒ่าแล้วอืมหน้าตาก็ดีอยู่โทรมาคนน่ะ โทรมา แบบอยากเห็นอยากเห็นยายบนอยากเห็นพอว่าพอโอเคบ่ happy บ่ ก็ว่าโอเคเพิ่นก็ว่าฉัน happy เพิ่นบอกกับลูกเพิ่น บัดนี้พี่สาวเราก็ว่า พี่สาวเราก็ว่าให้เอาให้เอายายบนน่ะไปนำไปดูแลไปเบิ่งกัน บ้านพี่สาวเราเนี่ยห่างจากบ้านพ่อใหญ่เตอนี่ คันเรานั่งรถเมล์ไปกะสิบห้านาทีฮอดบ้านเอื้อยเรา เขาก็บ่มีเวลาสิมาเบิ่งมาแยง อยู่ผู้เดียวบ้านหลังใหญ่ๆแล้วว่าบ้านหลังใหญ่ๆน่ะฉันอยู่ผู้เดียวฉันเหงา ฉันบ่ฮู้สิอยู่กับผู้ใดแล้วว่า ฉันบ่อยากกลับแล้วว่า ลูกก็บ่ ลูกก็บ่ได้อยู่นำเนาะคันว่างๆเขาก็จังค่อยมาหาจั่งซี้นะพี่น้องว่างๆวันหยุดเขาก็ยังพากันมาโฮมกัน คันเขามาค้างนำเขาก็นอนห้องไผห้องมันเขาก็แล้วก็มีห้องไว้ให้ลูก คนละห้องละห้องเขาก็มาเขาก็นอนห้องของเขา เฮ็ดแนวอยู่ได้กินปาร์ตี้กันแล้วฮอดเวลาเขาก็กลับจังซี้นะเราก็เลยบ่อยากอยู่บัดนี้เมียเราน่ะเขาไปไว้โรงพยาบาลตลอดเลยเด้พี่น้องอยู่โรงพยาบาลอยู่นำหมอตลอดเลยมันบ่แม่นโรงพยาบาลมันมันมันเป็นแบบว่าสถานที่ดูแลผู้ป่วยติดเตียงอิหยังประมาณนี้ล่ะอืม สะอาดสะอ้านแล้วถ่ายรูปมาให้เบิ่งน่ะสะอาดสะอ้านบ่อนบ่อนที่เมียเราอยู่น่ะ ตอนที่เรามาใหม่ๆฮู้จักกันกับเราใหม่ๆน่ะเราลูกเมียให้เบิ่งตอนนั้น เมียเรายังบ่ทันได้ป่วยติดเตียงเลยพี่น้องเป็นแค่ อัลไซเมอร์หลงๆลืมๆลูกลูกก็เลยบ่อยากให้ไปไสย้านไปไปหันไปนี่แล้วหลงบ่อยากไปหลงกลับบ้านบ่ได้จังซี้นะ บัดนี้พักหลังมานี่ป่วยแบบป่วยติดเตียงเมียเราผู้ใหญ่เด้ แต่ว่าณตอนนี้คือเราผอมผอมผมขาวจ้อนผ่อนคนก็จ้อยๆแต่กี้เราผู้ใหญ่ เอาไปไว้โรงพยาบาลขึ้นฮอดจังพากันไปเยี่ยมเอาแล้วว่า เราก็อยู่บ้านผู้เดียวแล้วก็บ่อยากแล้วก็บ่อยากไปบัดนี้แล้วบ่อยากกลับ อันนี้ มีป้า ป้าบัวคำหรืออหย่างเนาะเราว่าเออเราสายยาเราไอ้ไอ้ซื้อเราอยู่ในนี่เนาะเราว่า เราว่าจังซี่ เราว่ายายบุญเราบอกเนาะ เราบอกยายบุญว่า ถ้าอยากรู้ว่า ถ้าอยากรู้ว่านรกมีจริงก็มาแล้วว่า อยู่แล้วอยู่อันใดเนาะ แล้วอยู่คลิปใดเนาะ ถ้ายายบุญนั่นบ่ผิดเนาะเราซื้อว่าบัวคำนี่ล่ะ เราซื้อว่าบัวคำนี่ล่ะ เราว่าถ้าอยากรู้ว่านรกมีจริงก็มาว่าซั่นเราว่าเราเราไปอยู่ต่างประเทศสิบ สิบสามปีหรือว่าอย่างนี้ล่ะสิบสามปีแล้วเราว่า ป้าดก็เลยว่าเนาะยายบุญก็เลยตอบขอความเราไปว่า แสดงว่าเจ้า <laughs> เพราะมันยายบุญปากจัดเด้อพี่น้องต้องขอโทษขออภัยท่านยายบุญตอบไปแบบว่าอ่าไปแท่งใจ หลายๆคนก็ก็ต้องขอโทษขออภัยเนาะ อัน เราบอกเราว่ายายบุญว่าถ้าอยากรู้ว่านรกมีจริงก็มาว่าซั่น อ่าป้ามาอยู่ มาอยู่นี่สิบสามปีแล้ว ยายบุญก็เลยว่าป้าแสดงว่าวาสนาเจ้านี่บ่มีคือคือหมู่เขาเนาะ ผัดหมู่เขาไปเขาเจ้าคือพ่ออยู่พ่อกิน ลำบากเขาเจ้าคือว่ามีความสุขอยู่แม่นอยู่ไสก็ต้องเฮ็ดอ่าอยู่ไสมันก็ต้องเฮ็ดงานคือกันแม่นบ่พี่น้องอยู่ไสก็ลำบาก อ่าอยู่ไสก็ลำบากอยู่ไสเฮาก็ต้องเฮ็ดงานแม่นอยู่เมืองไทยอยู่เมืองนอกก็ต้องทำมาหากิน เออแล้วบัดนี้เราว่าเราเราว่าเราไปอยู่สิบสามปีแล้วอยากรู้ว่านรกมีจริงก็มา ยายบุญก็เลยว่าแสดงว่าเจ้าน่ะวาสนาบ่ดีคือเขาเนาะบ่ดีคือหมู่เนาะหมู่เขาไปก็เจ้าก็คือว่าพออยู่พอกินคือว่าดีก็อยู่เมืองไทยอยู่เอาเรื่องทำมาหากินเงินทองก็ได้ คันมันบ่ดีคันมันนรกปานนั้นเจ้าคือบ่ขึ้นมายายบุญก็ว่า ถ้าเจ้ารู้ว่ามันเป็นนรก ตกนรกปานนั้นเจ้าคือบ่ขึ้นมาบ้านเฮาบ้านเฮาก็มีข้าวกินมีบ้านอยู่คือบ่ขึ้นมายายบุญว่าเจ้าสิไปทนตกนรกอยู่หยังตั้งสิบกว่าปี หั่นล่ะ <laughs> ยายบุญก็เลยตอบแล้วไปเนาะ อยากรู้ว่านรกมีจริงกับมาว่าซั่นนะว่าป้าดแสดงว่าเราน่ะไปตกนรกเด้ ป้า ป้า บัวคำหรือหยังนี่ล่ะจักว่าอยู่คลิปใดดอกยายบุญอ่านพ้ออยู่ ยายบุญอ่านพ้ออยู่จักอยู่คลิปใดดอก นั่นล่ะยายบนก็เลยตอบไปก็เลยบอกเรา ถ้ามันตกนรกอีหลีถ้ามันนรกอีหลีเจ้าขึ้นมาเจ้าอย่าไปทนอยู่ฮอดปานนั้นบ้านเฮาก็มีประเทศเฮาเมืองเฮาก็มี สิไปทนอยู่ตกนรกจะได้ฮอดสิบกว่าปีปานนั้นว่าซั่น ถ้าถ้าอยากรู้ว่านรกมีจริงก็มาว่าซั่นว่าฉันมาอยู่ที่เมืองนอกสิบกว่าปีแล้วนะ ป้า ตกนรกอยู่สิบกว่าปีจังไดแล้วจังทนได้ว่าซั่น แต่ก็มีอีกคนนึงเนาะบ่ต้องเอ่ยชื่อเอ่ยนามแต่ผู้ใดอยากรู้ก็เข้าไปหาอ่านเอา ว่ายายบนว่าอัน บอกยายบนว่าอัน อีกหน่อยก็ได้ทำศพอีกคนหรอกยาย เดี๋ยวเดี๋ยวก็ได้ทำศพอีกคนหรอกยายว่าซั่น ยายบนว่าสิว่าเจ้าสิซอยเจ้าสิถาซอยทำศพซอยอันยายบนบ่ยายบนว่าสิถาม <laughs> นี่บนก็เลยบ่ถามก็เลยบ่ตอบโต้โอ้คนเฮาน่ะนะจะอายุเยอะอายุน้อยถ้าถึงเวลามันก็ตายถ้าถึงที่มันก็ตายผู้เว้าอยู่ก็จักสิตายยามใดผู้เม่นมากก็จักสิตายมื้อใดก็บ่มีผู้ใดล่วงรู้ดอกเนาะเออบ่รู้ว่าลมหายใจของเฮาสิขาด เฮือกสุดท้ายมื้อใดไม่มีใครรู้นะคะมื้อตายบ่มีผู้ใดรู้ฮู้แต่มื้อมื้อเกิดเนาะคนเฮาฮู้แต่มื้อเกิด ก็อย่าสว่าให้เพิ่นทอก็อย่าสว่าให้กันทอเจ้าของก็จักสิตายมื้อใดคือกันณเวลาที่มันมีลมหายใจอยู่อันใดที่มันมีความสุขอันใดที่ เรามองเราดูแล้วมันมันอยู่ในแง่บวกเนาะอย่ามองในแง่ลบมันก็จะทำให้เราสุขใจอ่ะพี่น้อง เห็นให้เฮาสุขใจ เราก็เห็นคนได้ดีเราก็ดีใจด้วยเห็นคนมีความสุขเราก็สุขไปด้วยถ้าเห็นคนมีทุกข์ ถ้าเฮามีจิตใจที่ว่า โอบเอื้ออารีเนาะโอบอ้อมอารีเนาะเอื้อเฟื้อเพื่อแผ่ถ้าเห็นเพื่อนมนุษย์นะมนุษย์น้ำกันตกทุกข์อ่ะเขาก็ทุกข์ด้วยเด้พี่น้อง เขาก็ทุกข์ด้วยอันนี้คือคนจิตใจดีจิตใจเป็นกุศลจิตใจมีเมตตาตั้งช่วงยายบน ตกทุกข์ช่วงที่พ่อใหญ่บิวเสียน่ะช่วงพ่อใหญ่บิวป่วยพ่อใหญ่บิวเสียเนี่ยคือ เอฟ ซี ที่เพิ่นฮักเพิ่นอินดูเพิ่นอีตนยายบนนี่คือเพิ่นโทรมาให้กำลังใจตลอดพี่น้องคือขอพรขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ซอยบนบานศาลกล่าวขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ ให้ดลบันดาลให้ชีวิตพ่อใหญ่บิวชีวิตของยายบนผ่านพ้นตรงนั้น แต่มันก็เป็นไปบ่ได้พี่น้องพอถึงเวลามันก็ไปเนาะหมดอายุไขเบิดเบิดเวลาของเพิ่นเพิ่นก็ไป เรายายบนก็ตกอยู่ในช่วงที่กำลังทำใจกำลังเป็นทุกข์เพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่เพิ่นมีใจเมตตาเพิ่นมีมันใจแบบว่าอ่าใจกว้างใจ เป็นกุศลใจจังไดแล้วเมตตาเห็นคนตกทุกข์เพิ่นก็ทุกข์นำเห็นคนที่เพิ่นเพิ่นฮักเห็นคนที่เพิ่นเป็นห่วงตกทุกข์เพิ่นก็ทุกข์นำ อืมนั่นแหละเพิ่นก็อืมเฮามีปัญหาหยังเพิ่นเข้ามาซอยแก้เข้ามาซอยคิดแม้แต่เรื่องเงินทองเพิ่นบ่ได้เป็นพี่เป็นน้องกับยายบลเพิ่นก็ยังอุตส่าห์โอนมาซอย บ่แม่นพี่แม่นน้องเพิ่นก็ยังซอยได้พี่น้องอันนี้คือเพิ่นเพิ่นฮักเพิ่นมองคนในแง่ดีเพิ่นมองโลกในแง่บวก เพิ่นบ่ได้มอง ทุกอย่างในแง่ลบ คนที่จิตใจบ่ดีอคติกับคนอื่นจะมองอะไรก็เป็นแง่ลบนะคะพี่น้อง เห็นคนอื่นได้ดีก็อิจฉาตาร้อนอันนั้นมันเฮ็ดให้ตัวเองเป็นทุกข์นะคะเป็นทุกข์ตกนรกทั้งเป็นบ่มีความสุขพี่น้อง ไม่มีความสุขลองเปิดใจให้กว้าง ลองเปิดใจให้กว้าง คิดเห็นใจเขาใจเฮานะคะทุกคนก็อยากมีความสุขอยากเจอสิ่งที่ดีในชีวิตทั้งนั้นแหละบ่มีผู้ใดอยาก อยู่อยู่กับนรกหรือว่าอยู่กับความทุกข์ตลอดไปคนเฮามันมีทั้งสุขทั้งทุกข์นะคะปะปนกันไปแต่แต่ว่าช่วงเวลาใดที่ผู้ใดสิเจอแค่นั้นเองนะคะถ้าเฮาปล่อยวางได้ถ้าเฮาทำใจได้ เฮากับผ่านพ้นมันได้ด้วยดีนะคะโดยไม่ทุกข์มากคนเฮามีทุกข์ทุกคนแหละพี่น้องมีทั้งทุกข์ทั้งสุขค่ะเข้ากันไปทุกคน อยากให้มองโลกในแง่ดีอยากให้มองคนอื่นในแง่บวกแน่นะคะอย่ามองในในแง่ลบเกินไปเนาะอืม เออเขามาเม่นว่าจักหน่อยอีกหน่อยก็ได้ทำศพอีกคน ว่าไป แล้วก็ว่าบอกแกบนว่าถ้าอยากรู้ว่านรกมีจริงก็มา ตัวเองอ่ะไปอยู่สิบสามปีอยู่ได้ยังไงขั้นว่านรกคือบ่กลับมาบ้านกลับมาเด้อฝากถึงแล้วแน่นะคะป้าบัวคำค่ะมันนรกอีหลีขึ้นมามาอยู่บ้านเฮามาอยู่ประเทศเฮานะอย่าไปทนตกนรกขนาดนั้น เมื่อนี้ น้องก็มี น้องๆถามมาอีกอันนึงนะคะว่า ถ้าบ่ได้ฉีดวัคซีน สามารถเข้าไปอยู่กับแฟนได้บ่พี่แฟนหนูสิมาเดือนหน้า เอา เพิ่นว่าเพิ่นไปจองแล้วนะคะไปจองวัคซีนแล้วแต่ว่าบ่ได้ทันได้ฉีด ถ้าบ่ได้ฉีดวัคซีนนะคะมันบ่ใช่ปัญมันบ่แม่นปัญหาอย่างเดียวที่จะมานอนกับแฟนเด้อพี่น้อง นะ ปัญหาตั้งแต่ จะเข้าในในจังหวัดภูเก็ตแล้วนะคะ ไม่ได้ แม้แต่จะขึ้นรถเขาก็เช็คเบิดสุอย่างพี่น้อง สิซื้อตั๋วเขาภูเก็ตเขาก็เช็คแล้วยายบนนี่บ่ได้นะ ยายบนนี่เขาบ่ให้เลยนะเขาภูเก็ตบ่ได้เด้ตอนตอนซื้อตั๋วอยู่อ่าขนส่งสายใต้ ยายบนบ่ได้ตีตั๋วลงภูเก็ตนะยายบนตีตั๋วลงพังงาเด้อพี่น้อง ลงโคกกอย เพราะว่าเพราะว่าหยังมาตีเพราะว่าเฮา เขาบ่ได้เช็ครายละเอียดว่าเขาปลดล็อกหรือผ่อนปลนแล้วที่แรกนั้นที่แรกนั้นเขาว่าถ้าผู้ใดบ่ได้มีภูมิลำเนาหรือทะเบียนบ้านอยู่ในภูเก็ตเขาจะไม่ให้เดินทางเข้ามา เออบัดนี้พวกขายตั๋วน่ะพวกขนส่งน่ะเขาก็เลย ยึดเอาเอาขอนี้ เนาะเพราะว่าแรกๆเขาโดนปรับอีหลีเขาว่าเขาโดนปรับเที่ยวนั้นก็โดนปรับสองหมื่นที่ขายตั๋วให้คนเข้ามาในภูเก็ตอ่ะ บัดนี้เขาก็เลยยึดเอาขอนั่นมาว่า ถ้าผู้ใดบ่มีภูมิลำเนามีทะเบียนบ้านอยู่ในภูเก็ตเขาบ่ขายให้ บัดนี้ยายบลก็เลยให้เหตุผลเขาทุกอย่างนะคะให้เหตุผลว่ามาหาแฟนแฟนมาในโครงการภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์แล้ว book ตั๋วเรียบร้อยโอ้ book ห้องเรียบร้อยอีหยังเบิดแล้วนะคะตอนนี้แฟนรออยู่เขาก็บ่ อะไรก็แล้วแต่คือไม่อนุโลมเลยนะคะพี่น้องบ่อนุโลมเลยบัดนี้ยายบลก็เลย โทรมาทางโรงแรมทางโรงแรมเขาก็เลยแนะนำว่าให้ให้ตีตั๋วมาลงใส่กระไดที่ใกล้ด่านที่สุด ยายบลก็เลยตีตั๋วมาลงโคกกอยนะคะ มาพังงา พอมาหอดโคกกอยแล้วยายบลจังไปต่อวินเขามา ต่อวินเขามาอ่า ด่านนะคะด่านฉัตรชัย พอมาหอดด่านแล้วมันบ่ได้มีปัญหาอย่างเลยเพราะว่าเฮาเฮาฉีดยาครบนะคะพี่น้อง เฮาฉีดยาครบแล้วก็มีใบสวอปไม่เกินสามวันนะคะมีใบสวอปบ่เกินสามวันแล้วก็มีอ่า เอกสาร อ่าบุกโรงแรม บัตรประชาชน เขาก็เอาไปให้เขาตรวจสอบเบิ่งนะคะทางด่านเขาตรวจเบิ่งเขาเบิ่งแล้วเขาก็ว่าโอเคเขาก็แค่สแกน อ่า เว็บของเว็บไซต์ของกู ของอ่าโกภูเก็ตแค่นั้นล่ะเขาก็เข้ามาได้พี่น้องเขาเข้ามาที่โรงแรมได้แต่ว่าถ้ายังไม่ได้ฉีดยาไม่ผ่านตั้งแต่จะขึ้นรถแล้วพี่น้องเอ้ยบ่ผ่านนะคะ บ่ผ่านด่าน บัดนี้นะตอนนี้นะที่ภูเก็ตนะ ที่ภูเก็ตคือเขา สองเข็มเขาไม่อยู่แล้วนะพี่น้องสองเข็มไม่อยู่แล้วขอให้ฉีดสามเข็มได้คนในพื้นที่นี่ เขาให้ฉีดสามเข็มนะ วัคซีน นั่นแหละ ถ้าจะมานะคะพี่น้องถ้าจะมาเนี่ยบทแนะนำเลยว่าต้อง ต้อง ฉีดฉีดวัคซีนให้มันครบตามที่เขากำหนดนะคะแล้วการสวอปนี่สวอปหา เชื้อโควิดเนี่ยหรือผลการตรวจโควิดอ่ะถ้าว่าสะดวกมาตรวจอยู่ด่านก็ได้ มาตรวจอยู่ด่านก็ได้เด้อห้าร้อยนะคะเสียห้าร้อยรู้ผลภายในไม่เกินครึ่งชั่วโมงนะคะรอแป๊บ เขาสวอปให้แล้วแป๊บเดียวครึ่งชั่วโมงก็สิได้ผลถ้าบ่ติดบ่หยัง ก็คือผ่านเข้ามาหาหาแฟนได้พี่น้องแล้วโรงแรมนี่เขาก็บ่ได้นั่นดอกค่ะเฮามีครบทุกอย่างตามที่ด่านเขากำหนดเขาก็เข้ามาได้คือกัน นะอันนี้ฝากถึงน้องๆที่ถามมาถามมาหลายนะคะถามมาหลายว่าแฟนสิมา แล้ว แฟนสิมาแล้วอัน บ่ได้ฉีดสิมาหาแฟนนี่บ่ได้มีปัญหาแน่นอนนะคะพี่น้องมีปัญหาแน่นอนเข้ามาบ่ได้ แล้วก็ มีน้อง คนหนึ่งเขาก็โทรมาถามว่า อ่าพี่แฟนหนูอ่ะสิสิบินมาจากนอก แล้วต้องกักตัวบ่ แล้วสิมาโคราชได้บ่เขาอยู่โคราชนะคะน้องคนนี้แฟนเขาสิมาจากอ่า ตุรกีสิมาโคราชปานนี้เขาเลยว่าได้กักตัวบ่กักตัวนะคะพี่น้องต้องกักตัวอยู่กรุงเทพนะคะกักตัวอยู่กรุงเทพก่อนสิบสี่วันนะคะแล้วต้องค่อยออกไปบ้านเขาได้ นะคะไม่เกี่ยวกับโครงการอันนี้เขาเจ้าสิมายามบ้านเองมาได้นะคะสามารถมาได้ขอให้ได้ฉีดยาขอได้ได้ตรวจโรคอหย่างเรียบร้อยขึ้นเครื่องบินมาได้ก็คือมาได้นะพี่น้องอืมมาฮอดเมืองไทยแล้วก็มากักตัวตามปกติ กักตัวแล้วก็ครบแล้วก็จะค่อยออกไปบ้าน ออกไปบ้านเฮา นะคะพวกโครงการก็คือโครงการเนี่ยพวกอ่ามาในโครงการท่องเที่ยวภูเก็ตเซนด์บ็อกซ์ก็คือภูเก็ตเซนด์บ็อกซ์นะมันไม่เกี่ยวกับไปบ้านดอกพี่น้องได้นะคะขอให้เพิ่นได้ฉีดบ้านฉีดยาโน่นนี่นั่นครบแล้วก็ มากักตัวแล้วก็กลับบ้านได้ ไปหาลูกหาเมียอยู่บ้านได้ หลายคนถามมาย่านมาบ่ได้ได้นะคะได้ได้ ไม่มีปัญหาเลยขอให้เขาผ่านทางนั้นมาเพราะว่าเขาน่ะ ต่างประเทศเขาสิมาน่ะเขา ได้การได้รับการฉีดยาได้การตรวจโรคอิหยังเบิดซุอย่างเขาแฮงปลอดภัยกว่าเฮาอีกพี่น้อง แต่ว่ามันเป็นมันเป็นไปตามกฎระเบียบของ รัฐบาลเฮาซื่อว่าต้องมากักตัวก่อนจังซี้จริงๆแล้วเขาน่ะ ปลอดภัยกว่าเฮานะคะตอนนี้เฮาน่ะเมืองเฮาเนี่ยประเทศเฮาเนี่ยแทบจะเอาบ่อยู่ นะ อันนี้ฝากถึงน้องๆที่ถามมานะคะเอาผู้ใดถ้าผู้ใดอยากอยากมีข้อถามอีกกะเดี๋ยวจังค่อยอาเมนเข้ามาเด้อนะคะเดี๋ยวยบนรู้ยบนก็สิตอบให้แล้วก็มีน้องอีกคนนึงที่ถามมาในเรื่องเฮ็ด YouTube นะคะ เรื่องเฮ็ด YouTube เพราะว่าแฟนเขากำลังเฮ็ดตอนนี้อ่ามีรายได้เข้ามาแล้วหกเดือนแต่ว่าแฟนต้องการอยากอยากให้อ่าผู้เมียนี่เป็นผู้ผู้รับเงิน นะคะเฮาก็ต้องเข้าไปไปเปลี่ยนนะคะใส่บัญชีเด้อเปลี่ยนเปลี่ยนไอ้ ตรงที่ว่าอัน อ่า เข้าไปใน Google AdSense นะคะให้น้องเขาเข้าไปที่ Google AdSense ผ่าน Google Chrome เข้าไปเนาะเข้าไปใน Google Chrome เด้ออันนี้ฝากฝากถึงน้องเขาถ้าถ้าเขาน้องอ่าถ้าน้องเขาเบิ่งคลิปนี้อยู่นะคะยายบนจะตอบให้มันแล้วในคลิปนี้นะ เข้าไปที่คุณ Google Chrome นะคะ เข้าไปหลังบ้าน YouTube นะคะ เข้าไปที่หลังบ้าน YouTube แล้วก็เข้าไปที่ Google AdSense นะคะ คือบัญชีของเราอ่ะ บัญชีของเราอ่ะ แล้วก็เข้าไปที่การชำระเงินนะคะ เข้าไปที่การชำระเงิน แล้วมันก็จะมีธุรกรรมการเงินอยู่ในนั้นนะคะ อยู่หลังบ้านของ YouTube นะคะ เข้าผ่าน Google Chrome หรือ อ่า นี่แหละปานี้กับ มันก็จะมีธุรกรรมการเงินแม่นบ่มันสิมีมันสิมีบัญชีอ่ามีบัญชีผู้รับเงินน่ะที่ที่ YouTube โอนเงินเขาให้อ่ะ ถ้าเฮาต้องการจะเปลี่ยนเปลี่ยนได้นะคะใส่ชื่อ อ่าใส่ชื่อนามสกุลแล้วก็บัญชีของผู้รับใหม่ได้นะคะ อันนี้ แต่แต่เราไม่สามารถจะเปลี่ยน AdSense ได้นะคะ AdSense ก็คือเป็น Gmail นะคะเป็น Gmail เป็นบัญชีอ่าของ Google เปลี่ยนบ่ได้นะคะ แต่เปลี่ยนบัญชีผู้รับเงินน่ะได้เข้าไปทาง Google Chrome นะคะ เข้าไป Google Chrome เข้าไปที่หลังบ้าน YouTube เข้าไปบัญชี เข้าไปที่ตั้งค่าบัญชี AdSense นะคะ X R X บัญชี AdSense เข้าไปธุรกรรมการเงินนะคะ การชำระเงินของคุณนั่นแหละเข้าไปตรงนั้นแล้วก็ไปเปลี่ยนเด้อ เขาไปเปลี่ยนใส่ชื่อนามสกุลแล้วก็หมายเลขบัญชีของคนรับนะคะ อันนี้ฝากถึงน้องเขาเพราะว่าน้องเขาแฟนเขาอยากเปลี่ยนให้ ให้ให้เมียหรือว่านี่ล่ะแฟนผู้ชายเขาเฮ็ดแล้วเขาจะเปลี่ยนให้เป็นของน้องผู้หญิงเขาก็เลยถามมาเปลี่ยนได้บ่ว่าซั่น อ่ายายบนเอาไว้ส่ำนี้นะคุณน้องเนาะโอ้หลายนาทีแล้วคลิปนี้บอกไปบอกมากับเพื่อนไปหนาพี่น้อง เพื่อนเพื่อนไปหนาเดี๋ยวเจ้าน้อยสิพากันออกไปป่าตองพี่น้องลงไปป่าตองพ้อกันคลิปหน้าเด้อเดี๋ยวห้ามมีหยังเป็นตาทายให้เบิ่งยายบนก็สิทายให้เบิ่งดอกพี่น้องบ๊ายบายจ้าขอบคุณขอบคุณหลายๆค่ะ